ชนะแล้วครับ ตาม สามศูนย์ กลับมาตีเสมอในเวลา สามสาม แล้วพลิกกลับมาชนะ สี่สาม ได้ครับอิตาลี อิตาลี ชนะแล้วครับ กองเชียร์อิตาลีให้กำลังใจนักเตะครับนัก นักเตะก็มาขอบคุณแฟนๆครับ ศาสตร์แอสซิสต์ ศาสตร์แอสซิสต์ครับวันนี้ยิงหนึ่งลูก ศาสตร์ทักทายกับเพื่อน ร่วมทีมที่สเปนนะครับ สเปนลงสนามแล้วครับ เดี๋ยวดูสเปนต่อครับ